สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาลู่วิ่งที่สามารถปรับความชันได้แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่าที่สุดนะครับวันนี้ผมขอแนะนำนะครับลู่วิ่ง Core Fitness รุ่น Fit Run นะครับที่นอกจากจะปรับความชันได้แล้วนะครับยังสามารถพับเก็บได้อย่างง่ายดายและก็กางออกมาใช้งานได้อย่างสะดวกครับผม สำหรับความแรงของเจ้าลู่วิ่ง Fit Run นะครับก็มาพร้อมกับมอเตอร์ เอ ซี ที่มีขุมพลังเทอร์โบความแรงถึง สี่จุดห้า แรงม้านะครับแล้วก็มีความทนทานสูงสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องเนี่ยถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยไร้ความร้อนสะสมเลยทีเดียวครับสามารถเลือกปรับระดับความเร็วนะครับได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับและก็ยังสามารถปรับความชันนะครับได้ถึง สิบแปด ระดับนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของลู่วิ่งนะครับสามารถพับเก็บได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงแค่ยกขึ้นตัวเครื่องก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับและยังสามารถนำออกมาใช้งานโดยที่ไม่ต้องออกแรงด้วยระบบ Smart Hydraulic นะครับทำให้ปลอดภัยและสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ ดูแลรักษาง่ายด้วย Auto Oil System ระบบหล่อลื่นอัตโนมัติซึ่งทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องของการดูแลรักษาอีกต่อไปครับขนาดโดยรวมของ Fit Run มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เซนติเมตร ยาว สองร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร กว้าง เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งเหมาะสมต่อการใช้งานในพื้นที่จำกัดได้อย่างเหมาะสมขนาดสายพานมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร กว้าง ห้าสิบสอง เซนติเมตร ซึ่งมีความปลอดภัยต่อการใช้งาน มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัม ให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงตลอดการออกกำลังกาย รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอตัวเลขดิจิตอลขนาดใหญ่ที่เต็มแผงคอนโซลด้านหน้านะครับ ที่สามารถแสดงรายละเอียดได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความชัน ความเร็ว ระยะทาง รอบ เวลา แคลอรี่ และอัตราการเต้นของหัวใจซึ่งวัดได้จากแท่นจับด้านข้างครับสำหรับคนที่ต้องการฝึกซ้อมวิ่งอย่างจริงจัง Fit Run มาพร้อมโปรแกรมถึง สิบสอง รูปแบบที่สามารถปรับระดับความเร็วและความชันอัตโนมัติตามโปรแกรมที่เลือกใช้งาน อีกทั้งยังมีโหมด Body Test สำหรับสุขภาพและลดน้ำหนักเพื่อติดตามและวัดผลจากการออกกำลังกาย ตอนนี้ Fit Run ก็มีจำหน่ายพร้อมจัดส่งทั่วประเทศแล้วนะครับ ติดตั้งง่ายพร้อมใช้งาน และมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานครับสำหรับใครนะครับที่สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส เอ็ม แอคทีฟ ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม แอคทีฟ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ